สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว pop it ทั้งหมดที่เด็กจิ๋วมีกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เด็กจิ๋วก็อยู่กับโมฮยองนะคะ โมฮยองนอนรอไปก่อนนะลูกนะก็เริ่มต้นคือเด็กจิ๋วเนี่ยก็เห็น pop it มานานแล้วนะคะ จากใน TikTok แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนเด็กจิ๋วมีเป็นรูปนี้เลยค่ะ รูปแครอทค่ะเสร็จแล้วเด็กจิ๋วยักษ์ก็เลยอยากได้บ้าง เสร็จแล้วเด็กจิ๋วก็เลยให้แคมูนสั่งซื้อมาให้นะคะ อันแรกก็เป็นอันนี้เลย แล้วอันต่อๆมาก็มีอีกเยอะเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ซื้อมาเยอะมากเป็นลังเลยค่ะแถมแถมแถม บอกคนตัดต่อไม่ต้องตัดต่อให้ลำบากเด็กจิ๋วมีซาวของตัวเองนะคะ <laughs> หยอกหยอก มาก็คือซื้อมารีวิวถ่ายคลิปอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ มาเรามาเริ่มที่แครอทกันเลยแครอทนี้ก็จะเป็นรูปแครอทและถือว่ากดดีมากเลยนะคะเอาฟังเสียงค่ะ ก็นี่นะคะคืออันแครอทค่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อน อันต่อไปเป็นนี่เลยค่ะยูนิคอร์นนะคะ สีม่วงค่ะ จึ๊บจึ๊บอะชึบอะชึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอันนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นอันถัดๆมานะคะ จากอันนี้อุ้ยยองยากัด อันนี้คือนัชชาก็มีนะคะ แต่ของนัชชาจะเขียนชื่อนัชชาตรงนี้อยู่ส่วนของเล็กจิ๋วไม่มีเขียนชื่อนะคะ มาจบไปแล้วกับยูนิคอร์นสีม่วงค่ะเสร็จแล้วอันต่อไปคือนี่ค่ะผีเสื้อสายรุ้งค่ะ สวยนะคะนี่ อันนี้ก็กดดีนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่กรอบแข็งขนาดนั้นเนี่ยมันนิ่มๆอันต่อไปเป็นกบสายรุ้งค่ะ เป็นกบอบๆนะคะ อันนี้จิ๋วว่าก็กดดีมากเลยนะคะ มันแบบว่า เสียงมันโอเคเลยค่ะ ไม่รู้ฟังในกล้องจะเหมือนกับความเป็นจริงหรือเปล่านะคะ กบสายรุ้งจ้า อันต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ เป็นวงกลมนะคะ แต่เขาเป็นลายเหมือนแบบเขาเรียกอะไรคะแบบว่าเหมือนลายมัดย้อมหรือเปล่าหรืออะไรที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็อันนี้ค่ะด้านนี้กดไม่ค่อยดีแต่อีกด้านหนึ่งอะค่ะ กดดีมาก นี่นะจ๊ะอ่ะให้โมฮยองเล่นไปก่อน ส่วนอันนี้เด็กจิ๋วชอบมากเลยค่ะ เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นลายนี่ค่ะ แพนเค้กเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คัพเค้กค่ะขออภัยค่ะนี่ กดดีด้วยนะคะเนี่ย ฟังนะคะ มาอันต่อไปเป็นกุ้ง lobster น้อยนั่นเอ ง อันนี้ก็กดดีนะคะ นี่เป็นสีแดง Popster ส่วนอันต่อไปเป็นคล้ายๆกับวงกลมนะคะ แต่ว่าเป็นรูป Among Us แล้วก็คนละสีค่ะ อันนี้ซื้อตอนที่เกม Among Us เขากำลังฮิตๆกันเลยนะคะ ร้านเดียวกันกับวงกลมเลยนะคะ เอามา อันต่อไปเป็นลายดอกไม้ อันนี้ก็คือซื้อมาถ่ายคลิปนะคะ ต่อไปเป็นรูปไอติมค่ะ ไอติมนะคะ อันนี้กดไม่ค่อยดีแล้วปุ่มก็จะเล็กกว่าอันอื่นๆด้วยนะคะ สังเกตค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ปุ่มมันจะเล็กกว่า แล้วมันก็กดไม่ค่อยมีเสียง มันแข็งแข็งด้านๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่ค่อยชอบนะคะ ต่อกันเลยที่หอยเชลล์ใช่หอยเชลล์ไหมนะ อันนี้คือกดดีมาก เด็กจิ๋วให้ป๊าป๊าเล่นทุกอันนะคะป๊าป๊าบอกอันนี้กดดีที่สุดแล้วนะคะ มาต่อไปเป็นนกฮูกค่ะ อันนี้มีตาทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่นกฮูกค่ะ แข็งกว่าไอติมอีกนะคะ นกฮูกคือแข็งมากนะคะ เนี่ยความรู้สึกมันแบบ เหมือนใช้อะไรก็ไม่รู้ทำไมพลาสติกมันแข็งมากเลยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะที่ Pop It เคสโทรศัพท์ค่ะนี่เป็นโทรศัพท์รุ่นเดียวกับโทรศัพท์ของเด็กจิ๋วเลยนะคะ เด็กจิ๋วก็ใช้บ้างสลับไปมากับเคสโทรศัพท์สีม่วงนะคะ แต่ว่ามันกดไม่ได้นะคะ Pop It อันนี้เห็นไหมคะ กดแล้วมันก็จะเด้ง กดแล้วมันก็จะเด้งเนี่ย มาต่อไปแก้วชานมไข่มุกนั่นเองค่ะ สีสวยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะจากซองเรามาแกะกันเลยค่ะ อุ้ยชานมไข่มุก เดี๋ยวเราลองมากดกันดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลองกดเลยนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้คือร้านเดียวกับอันนี้นะจ๊ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รีวิว ร้านเดียวกับหอยทากค่ะ แต่หอยทากหายไปไหนนะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดูอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ค่ะ เป็นร้านเดียวกับหอยทากสีก็คล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะ นี่ถ้าตั้งกับสีก็คือ <laughs> อันนี้คือร้านเดียวกันนะคะ เนื้อก็เหมือนกันเลย กดได้ดีเหมือนกันเลย อันนี้กดดีนะคะ นี่ เรามาอันที่อันต่อไปกันเลย นั่นก็คือปลาโลมาพาสเทลนั่นเองค่ะ อุ๊ยต้องเรียกโลมาค่ะ โลมาพาสเทลนั่นเองนะคะ มาอันต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมสายรุ้งธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของเรานะคะ แต่ว่ามีของอาม่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกันเลย แต่ว่าคนละร้านนะคะ แล้วก็คนละแบบว่าเหมือนเรียงสีไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่มีสีแดง อันนี้มีสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อันนี้ดูสีจะสว่างกว่านะคะ อันนี้สีดูมืดกว่า แต่ว่า อันนี้กดดีกว่าเยอะเลยค่ะ ตอนสั่งนะคะ caremoon ก็ไม่ได้รู้ไงคะว่าแบบว่ามันกดดีหรือกดไม่ดีนะคะ เราจบกันที่สี่เหลี่ยมสายรุ้งกันแค่นี้นะคะ แล้วเรามารีวิวอันอื่นต่อเลยค่ะ อันนี้ค่ะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่น่ารักมากเลยนะคะ กดก็โอเคนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะนิ่มไปหน่อยนะคะเด็กจิ๋วไม่ค่อยชอบ อย่างเงี้ยแคมุนจะชอบค่ะ ส่วนนี่ค่ะ มันเอาไว้เป็นต่อเป็นบล็อกบล็อกนะคะ อันนี้ใครเคยดูคลิปที่เด็กจิ๋วเล่นกับนัชชาแล้วก็จะเคยเห็นแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาทำการต่อกันดีกว่าค่ะ เด็กจิ๋วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะต่อสำเร็จไหม แต่ว่า น่าจะสำเร็จแล้วมั้งคะ เดี๋ยวเราหาให้ครบชิ้นส่วนก่อนนะคะ มีสีออกแดงๆชมพูชมพูแล้วก็มีสีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ โอ้วุ่นวายมากเรามาต่อกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือชิ้นส่วนสุดท้ายวู้ฮู้เย้ มา เต็ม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 สำเร็จแล้วนะคะ นี่ต่อได้แล้วเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะ เป็นโอ้ยไม่ใช่เป็นแบบคิ้วนะคะ แบบนี้มาอันต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือหนอนน้อยนั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบปุ่มใหญ่เบ้อเริ่มเทิมนะคะ อันต่อไปขอบอกว่าเจ๋งสุดๆนั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะเด็กจิ๋วชอบมากเลยนะคะลายเด็กจิ๋วชอบที่สุดเลยค่ะลายของมันนะคะ แต่ว่าเขากดไม่ดีอะค่ะ อันนี้เหมือนบอกว่าเขาทำไอ้นี้ตื้นเกินไปแล้วเวลามันกดมันแทงพื้นนะคะ มันกดไม่ค่อยลงนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ อันนี้เอด้าก็มีนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดนี้ก็ไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าสับปะรดเนี่ยกดยากไม่ค่อยดีนะคะ อันต่อไปเป็นไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์สายรุ้งนะคะ แต่ไดโนเสาร์ที่ไม่มีตานะคะ อันนี้คือกดดีมากเหมือนกันนะคะ โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าเกินเกินมาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าเขาไม่ได้ทาเป็นบล็อกบล็อกไป แต่เขาเด็กจิ๋วเคยเห็นเหมือนที่เขาบอกว่าเอามาลง TikTok อะค่ะ ว่าแบบว่าทำ pop it ยังไง เหมือนที่เขาทำ pop it ยักษ์อะค่ะเขาเอาไอ้เหมือน อะไรก็ไม่รู้เหมือนพลาสติกก้อนพลาสติกเหรอแล้ววางเรีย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 งใส่เหมือนโลหะที่เป็นรูปนั้นนะคะ แล้วก็เอาไปทำล้อเอาไปทำล้อแล้วเสร็จแล้วมันออกมาเป็นรูป pop it เลยอย่างเงี้ยค่ะเด็กจิ๋วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพวกอะไรเล็กๆแบบนี้เขาทำยังไง มาอันต่อไป อันนี้เป็นน้องปลาหมึกน้อยค่ะปลาหมึกมีตาข้างเดียว ส่วนอันนี้เป็นจมูกเขาหรือเปล่าคะหรือปากเขาอันนี้จิ๋วก็ไม่รู้นะคะว่า อันนี้คืออะไรกดดีมากมากฟังเสียงนะคะทุกคน ไหนกดดีมากเลยนะคะ อันนี้ อันต่อไปนี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบปุ่มสองปุ่มนะคะ อันนี้เด็กจิ๋วเห็นใน TikTok ก็เลยให้แคมูสั่งให้นะคะ ที่เขาจะแบบว่าให้เลือกเลขแล้วก็เลือกสีว่าแบบว่าเอาสีฟ้าเลขนี้เอาสีชมพูเลขนี้อย่างนี้นะคะ มาอันต่อไปก็คล้ายๆกันค่ะ แต่เป็น fidget spinner ค่ะ ที่มี pop it อยู่ด้วยนะคะ นี่ แล้วกดดีด้วยนะคะ นี่เด็กจิ๋วชอบ ลืมอันสำคัญ pop it ใส่รุ้งยักษ์ค่ะ ขออภัยค่ะทุกคนนะหนูลืม นี่โหยเทียบกับโมฮยองโอ้โหโมฮยองตัวเล็กจิ๋วหลิวไปเลยนะคะ เทียบกับมือมนุษย์นะคะ นี่ลืมไปเลย อันนี้กดดีมากเลยนะคะ อันนี้กดดีมาก ขออภัยค่ะ ลืม คราวนี้ปิดคลิปของจริงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย